ใต้แป้นสตอรี่ ใน เอ็น บี เอ ฤดูกาลนี้นะครับ แต่ละทีมที่โดดเด่นเนี่ยก็จะมีม้าแก่อยู่ในทีม หรือเป็นตัวเก๋าตัวประคองทีมตัวคอยสอนน้องๆนะครับ วันนี้จะพาไปดูผู้เล่นใน เอ็น บี เอ ที่แก่แต่ยังเก๋ายังมีประโยชน์ใน เอ็น บี เอ และก็จะมีใครกันบ้าง ใครอายุเยอะๆที่ยังอยู่ใน เอ็น บี เอ มาลองไล่เรียงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ นั่นคือเวสลีย์แมทธิว shooting guard คนเก่งของ Milwaukee Bucks เวสลีย์แมทธิวเนี่ยอยู่ใน เอ็น บี เอ มาอย่างยาวนานนะครับ เขาเริ่มปี rookie ที่ยูทาห์แจ๊สก่อนจะเดินทางไปอีกหลายต่อหลายทีม แต่ช่วง peak ของเขาเนี่ยอยู่ที่พอร์ตแลนด์เทรลเบลเซอร์และก็ดัลลัสมาวลิก ปีที่เก่งๆเนี่ยเขาสามารถทำ สิบสอง คะแนนโดยเฉลี่ย และก็เลือกจังหวะการยิงได้ดีมาก เขามี two percentage การ shooting อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่ช่วงท้ายอาชีพเนี่ยจะย้ายมาเป็นตัวสำรองมาเป็นม้านั่งสำรองคอยช่วยทีม อยู่ที่ lakers อยู่ที่มิลวอกกี้บัคและก็ช่วงท้ายอาชีพจริงๆเนี่ยตอนนี้เป็นสำรองเป็นกำลังสำคัญอยู่ที่มิลวอกกี้บัคฤดูกาลนี้นะครับเวสลีย์แมทธิวลงไปแล้วทั้งหมด สิบสอง เกม เขาลงเล่น สิบหกจุดเจ็ด นาทีโดยเฉลี่ย มี สามจุดเจ็ด คะแนนและ สองจุดห้า rebound ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของมิลวอกกี้บัคนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือลูดี้เก ลูดี้เกเริ่มต้นอาชีพกับเมมฟิสกิลลี่ นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มาก เขามีศักยภาพในการจบสกอร์ที่ดี ยิง สาม แต้มได้ และก็สามารถจบสกอร์ได้เก่งมาก รวมถึงการเล่นเกมรับ เขามีร่างกายฟ้าประทานที่สามารถเล่นเกมรับได้ดี เขาเล่นดีตั้งแต่เมมฟิสกิลลี่ก่อนจะย้ายมาอยู่ซานแอนโตนิโอสเปอร์ และก็ล่าสุดนะครับลูดี้เกไปอยู่ยูทาห์แจ๊สก็ยังมีผลงานที่โดดเด่นนะครับ เขาลงเล่นประมาณ สิบห้าจุดแปด นาทีโดยเฉลี่ย มี สี่จุดห้า คะแนน สามจุดสี่ rebound นี่คือหนึ่งในผู้เล่นตัวสำรองและตัวเก่าที่ทำให้แจ๊สมีผลงานดีในปีนี้นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือคายลาวรี่ คายลาวรี่เป็น rookie ที่เมมฟิสกิลลี่ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนัก หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หาจุดลงตัว ย้ายไปฮิวสตันล็อกเก็ตแต่ที่ที่ดีที่สุดของคายลาวรี่เนี่ยนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์เมื่อคายลาวรี่เล่นกับเดมาเดโรซานเป็นอะไรที่ลงล็อกมาก ช่วงนั้นเป็นช่วง peak ของคายลาวรี่เลยก็ว่าได้ เขามี ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ย พาโตรอนโตแรปเตอร์เข้ารอบเพย์ออฟตลอด จนตัวเขาเนี่ยติดออลสตาร์ทั้งหมด หก ครั้ง และก็ปีที่ดีที่สุดของคายลาวรี่เนี่ยนั่นคือปี สองพันสิบเก้า เขาสามารถพาโตรอนโตแรปเตอร์เป็นแชมป์ได้ ชุดนั้นเนี่ยก็จะมีปาร์คคาวเซียแคมเฟดแวนวีดคายลาวรี่ คาวายเลโอนาร์ดแดนนี่กรีน และก็กาซอ เป็นทีมที่ลงล็อกมากๆ ก่อนที่ช่วงท้ายอาชีพนะครับ คายลาวรี่จำเป็นต้องจากทีมที่ดีที่สุดอย่างโตรอนโตแรปเตอร์ เขาย้ายมาอยู่ miamiHeat ช่วย miamiHeat เป็นกำลังสำคัญของ miamiHeat ขนาดปีที่แล้วอายุเยอะๆ ผลงานของเขายังอยู่ที่ สิบสาม มจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดห้า แอสซิสต์ ปีนี้ฟอร์มไม่ตกเลยนะครับ เขายังเล่นอยู่ใน สิบสามจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดสาม rebound ห้าจุดหก แอสซิสต์ จะเห็นได้ว่านี่คือผู้เล่นที่แก่ แต่ยังสามารถอยู่ทีมลุ้นแชมป์ได้นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือเจฟกรีน เจฟกรีนยังอยู่ในแก๊งคนแก่เขาอายุ สามสิบหก ปีนะครับ เจฟกรีนเริ่มต้นอาชีพที่ Seattle Supersonics หลังจากนั้นเนี่ยใน เอ็น บี เอ สิบหก ปี เขาเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด ทีม เขาละเหตุระเหินไปแทบจะทั่วลีกแล้วก็ว่าได้ เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ใครก็อยากได้ เขาเป็นคนที่สามารถเล่นเกมรับได้ จ่ายบอลดีจบสกอร์คม เจฟกรีนในช่วงท้ายอาชีพนะครับ เขาย้ายมาอยู่ที่เดนเวอร์นักเก็ตและก็เป็นตัวเติมที่เดนเวอร์นักเก็ตที่ดี ในปีที่ผ่านมาเขามีผลงานอยู่ที่ สิบจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย เปอร์เซ็นต์การยิงสูงถึง ห้าสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สิบสอง นัด ผลงานอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย มีเวลาลงเล่น สิบเก้าจุดสาม นาทีนะครับ จะเห็นได้ว่าม้าแก่อย่างเจฟกรีนก็ยังสามารถช่วยได้ใน เอ็น บี เอ นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือโกรันดากิต โกรันดากิตยังอยู่ในแก๊ง สามสิบหก เช่นกัน ช่วงเวลาเริ่มต้นอาชีพของดากิตเนี่ยเขาเล่นที่ฟีนิกซ์ซันและก็เล่นได้โดดเด่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เขาสามารถพัฒนาตัวเองไปทำคะแนนระดับ ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ย ก่อนที่ช่วงที่ดีที่สุดในอาชีพของดากิตเนี่ยจะอยู่ที่ miamiHeat เขาเล่นที่ miamiHeat ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า เขาสามารถทำ ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ย และก็ติดออลสตาร์ได้ในปี สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด หลังจากนั้นก็ระเหตุระเหินนะครับ ช่วงนี้โกรันดากิตมาอยู่กับชิคาโกบูลก็ยังเป็นการจ่ายตัวเก่า เขาเล่นไป สิบสาม นัด มี สิบ คะแนนโดยเฉลี่ย สามจุดสี่ แอสซิสต์ พาบูชนะ หก แพ้ เจ็ด ยังเป็นแกนหลักสำคัญแม้ว่าจะอายุเยอะนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือจอร์จฮิล การ์ดสารพัดประโยชน์นะครับ จอร์จฮิลอายุ สามสิบหก เช่นกัน จอร์จฮิลเขาเริ่มเล่นที่สเปอร์นะครับ ก่อนที่เขาจะอยู่ในดีล trade กับคาวายเลนาร์ด ย้ายไปช่วยอินเดียนาเพเซอร์ ช่วงที่เขาอยู่เพเซอร์ เป็นช่วงที่เล่นบาสได้มันมาก และก็เป็นช่วงที่อินเดียนาเพเซอร์ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรอบ สิบ ปี เป็นตัวตึงในฝั่งตะวันออก แล้วก็สามารถชิงแชมป์สายได้ เข้ารอบลึกในเพย์ออฟได้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอจบจากอินเดียนาเพเซอร์ จอร์จฮิลก็เดินสายเลยย้ายไปยูทาห์แจ๊ส ซาคราเมนโตคิง คลีฟแลนด์ โอ เค ซี ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ซึ่งตอนนี้จอร์จฮิลกลับมาอยู่ที่มิลวอกกี้บัคเป็นตัวสำรองคอยผลัดเปลี่ยนที่มิลวอกกี้บัคปีนี้ลงเล่นไปแล้ว สิบสอง เกม ลงเล่นอยู่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด นาทีโดยเฉลี่ย มี ห้าจุดห้า คะแนน ถือว่าเป็นการ์ดตัวเก่าที่ช่วยทีมได้นะครับ คนต่อมาที่ยังอยู่ในแก๊ง สามสิบหก เนี่ย นั่นคือ แกเรต เทมเพิล นะครับ เขาอายุ สามสิบหก ปีแล้ว ใครหลายคนอาจจะงงว่าคนนี้คือใครนะครับ เขาอยู่ใน เอ็น บี เอ มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ นะครับ เขาย้ายไปในลีกเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด ทีมแล้ว จุดเด่นของ เทมเพิล เนี่ยนั่นคือเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดี สามารถหยุด stopper ตัวเก่งๆได้ และก็ทุ่มเทในเกมรับนะครับ ทีมที่เขาเล่นมาอย่างยาวนานที่สุดเนี่ยนั่นคือวอชิงตันวิซาร์ดเขาใช้เวลากับวอชิงตันวิซาร์ดทั้งหมด สี่ ฤดูกาลนะครับ และตอนนี้เขาอยู่ที่นิวออร์ลีนพีลิแกนเขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด สอง นัดทำแต้มรวมไป หก คะแนน แต่ว่าเมื่อยามจำเป็นเทมเพิลจะได้โอกาสลงไปช่วยทีมนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคืออัลฮอร์ฟอร์ดนะครับอัลฮอร์ฟอร์ดยังอยู่ในก๊วน สามสิบหก ปีเช่นกัน เขาเล่น เอ็น บี เอ มาแล้วทั้งหมด สิบหก ฤดูกาล ทีมแรกที่เล่นเนี่ยนั่นคือแอตแลนตาฮอคเขาใช้เวลาอยู่แอตแลนตาฮอคเนี่ย เก้า ปี จนเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์ทั้งหมด สี่ ครั้ง หลังจากออกจากแอตแลนตาฮอคเนี่ยทีมที่เขาอยู่นานเช่นกันเนี่ยนั่นคือบอสตันเซลติกใน เจ็ด ปีหลังเขาอยู่บอสตันเซลติกไปแล้วทั้งหมด ห้า ปี ใครหลายคนเนี่ยหรือสื่อเนี่ยเคยล้อว่าอัลฮอร์ฟอร์ดเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แก่เกินไปแล้วนะครับ แต่ในปีที่ผ่านมาเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขาคือผู้เล่นคนสำคัญ เขาสามารถเล่นเกมรับได้ เบรกยานิสได้ เล่นเกมวงนอกได้ ยิง สาม คะแนนได้ เป็นกำลังสำคัญของบอสตันเซลติกจนพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในปีที่ผ่านมาเขามีผลงานเฉลี่ยอยู่ที่ สิบจุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ดจุดเจ็ด rebound เรียกว่าเป็นฟอร์มที่ดีมาก และตอนนี้เขาก็ยังเป็นกำลังสำคัญของบอสตันเซลติกและมีผลงานอยู่ที่ สิบสองจุดสอง คะแนน หกจุดหนึ่ง rebound เรียกว่าแก่แต่เซลติกขาดไม่ได้นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือทาร์ตกิฟสัน ทาร์ตกิฟสันอยู่ในก๊วนอายุ สามสิบเจ็ด ปี เขาเล่นใน เอ็น บี เอ ทั้งหมดเนี่ย ห้า ทีมแล้วนะครับ ทีมที่เป็นภาพจำเนี่ยนั่นคือชิคาโกบูลเป็นคนที่เล่น post play ได้ดี rebound บอลได้ดี เล่นเกมรับได้ดี เรียกว่าเป็นผู้เล่นวงในคนสำคัญเลยก็ว่าได้ ซึ่งหลังจากทาร์ตกิฟสันออกจากชิคาโกบูลเนี่ย เขาก็ย้ายไปมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟไปช่วยวูฟเล่นวงในไปเป็นสำรองที่นิวยอร์กนิกและตอนนี้ทาร์ตกิฟสันอยู่วอชิงตันวิซาร์ดซึ่งเขายังมีอาการบาดเจ็บรอวันลงเล่นนะครับ คนต่อมาในก๊วนอายุ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยนั่นคือ พี เจ Tucker นะครับ พี เจ Tucker ในช่วงเริ่มต้นอาชีพเนี่ยเขาไม่ถูก draft ใน เอ็น บี เอ เขาต้องไปเล่นที่ยุโรปมาก่อนก่อนจะกลับมาสู่ เอ็น บี เอ นะครับเขาเริ่มต้นใน เอ็น บี เอ เนี่ยในปี สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ที่ฟีนิกซ์ซันจุดเด่นของ พี เจ Tucker เนี่ยถ้ามองสถิติเนี่ยสถิติเขาทำไม่ถึง สอง หลักด้วยซ้ำแต่เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้ดี สามารถประกบคนเก่งๆฝั่งตรงข้ามได้ สลับไปประกบการ์ดได้ เจอ forward ตัวสูงได้ เป็นหนึ่งในหมากสำคัญในการเล่นเกมรับ หลังจากนั้น พี เจ Tucker ก็เป็นคนสำคัญใน เอ็น บี เอ มาตลอด ย้ายไปอยู่ทีมต่างๆ คอยเล่นเกมรับให้ทีมนั้นๆ และในฤดูกาลล่าสุดนะครับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ก็ไปดึงเขามาร่วมทัพ และก็ยังทำผลงานได้ดี เขาเล่นไป สิบสอง นัด มี ห้าจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย และ สี่จุดห้า rebound เป็นหนึ่งในมือ สาม แต้ม และก็เล่นเกมรับ เป็น ที แอนด์ ดี ที่ดีมากๆใน เอ็น บี เอ นะครับ คนต่อมานะครับในก๊วนอายุ สามสิบเจ็ด ปีเนี่ยนั่นคือ LeBronJames นะครับ LeBronJames เข้ามาในลีกตั้งแต่ปี สองพันสาม ถึง สองพัน สี่ รวมๆแล้วเนี่ยใกล้ๆจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ LeBronJames ยังเป็นผู้เล่นระดับ top class อยู่ แม้ว่าเขาจะอายุเยอะมากในลีก แต่เขายังสามารถทำระดับ สามสิบ คะแนนได้อย่างสบายๆนะครับ แม้ว่าผลงานลอสแอนเจลิส lakers จะไม่สู้ดีนัก แต่ในวัย สามสิบเจ็ด ปียังทำเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ คะแนนต่อเกมอยู่ และเป็นคนแบกทีม หาไม่ได้แล้วใน เอ็น บี เอ นะครับ ช่วงเวลาสำคัญของ LeBronJames เนี่ยจะเป็น miamiHeat คลีฟแลนด์ คาวาเลีย ลอสแอนเจลิส lakers ไม่ว่าเขาจะไปอยู่ไหน เขาก็ได้แชมป์หมด แต่วันนี้ร่างกายของ LeBronJames เนี่ยเริ่มโรยลาแล้วนะครับ นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครสู้สังขารได้ นี่น่าจะเป็นช่วงขาลงของ LeBronJames แต่ขอให้รู้ไว้ว่าแม้ LeBronJames จะอยู่ในวัยล่วงลา สามสิบเจ็ด ปี แต่ก็ยังเป็นผู้เล่น สามสิบเจ็ด ที่ดีที่สุดหนึ่งคนนะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือคริสพอล คริสพอลอายุ สามสิบเจ็ด ปีเช่นกันนะครับ คริสพอลเนี่ยโดดเด่นตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพ เขาอยู่กับฮอร์เน็ตในปี สองพันห้า ถึง สองพันหก พาทีมจนเป็นทีมเพย์ออฟได้ และในช่วงท้ายอาชีพเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่ฟีนิกซ์ซันทำให้ฟีนิกซ์ซันมีผลงานที่ดี ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ คริสพอลทั้งเล่นเกมรับทำคะแนน run เกมทำให้ฟีนิกซ์ซันลงตัว และก็เขาได้สร้างสถิติชนะมากที่สุดต่อฤดูกาลให้ฟีนิกซ์ซันนะครับ นี่คือหนึ่งใน point guard ที่มีผลกระทบทันที เขาเป็นแชมป์แอสซิสต์สี่สมัย เป็นแชมป์ steal หก สมัย ตอนนี้คริสพอลขาดอย่างเดียวนะครับ นั่นคือแหวนแชมป์ที่เหลือเนี่ยเขาได้มาหมดแล้วนะครับ ในปีนี้ฟอร์มของคริสพอลในวัย สามสิบเจ็ด ปี เขายังมี เก้าจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดสี่ แอสซิสต์ หนึ่งจุดเจ็ด steal เรียกว่ายังเป็นการ์ดระดับท็อปอยู่นะครับ กวนต่อมานะครับ ผู้เล่นอายุ สามสิบแปด ปีนะครับ นั่นคืออันเดร อิกัวดาร่านะครับ อันเดร อิกัวดาร่าเนี่ยเล่นอยู่ในซิกเซอร์ในช่วงต้นอาชีพนะครับ เขาเล่นกับอเรนไอเวอร์สัน และก็ในช่วงที่เล่นซิกเซอร์เนี่ยแปดฤดูกาลแรกเนี่ย ปีที่ดีๆของเขาเนี่ยเขาสามารถติดออลสตาร์ได้ เขามี สิบแปด คะแนนโดยเฉลี่ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาย้ายไปอยู่เดนเวอร์นักเก็ตและก็ย้ายมาอยู่ทีมที่ดีที่สุดในอาชีพ นั่นคือ Golden State Warriors ตอนแรกเขาก็เป็นผู้เล่นที่ดีนะครับ แต่เมื่อเจอบทบาทที่ลงตัว สตีฟเคอร์ปรับอิกกี้ไปเป็นตัวสำรอง และนั่นแหละคือจุดลงตัวของทีม อิกกี้สามารถช่วย run ทีมได้ดี เล่นเกมรับก็ดี ร่างกายก็แข็งแกร่ง และก็เกมรุกก็ยังเติมเต็มในระบบ Golden State Warriors จุดที่สำคัญที่สุดในอาชีพเนี่ย นั่นคือการไล่ป้องกัน LeBronJames และก็เป็น Final เอ็ม วี พี เขาพา Golden State Warriors ได้แชมป์สี่สมัย แต่ได้รับเครดิตน้อยมาก นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่กำลังจะเล่นฤดูกาลสุดท้าย เขาเป็น underrated player อย่างแท้จริงนะครับสำหรับอีกี้ คนสุดท้ายนะครับ ผู้เล่นที่แก่ที่สุดใน เอ็น บี เอ เนี่ย นั่นคือฮาสเลมของ miamiHeat เขาอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ในช่วงเริ่มต้นอาชีพเนี่ย เขาเล่นอยู่ในฝรั่งเศส ก่อนจะย้ายมาเล่น miamiHeat ในปี สองพันสาม ถึงสองพันสี่ เขาเป็นอะไหล่ของทีมที่สำคัญมาโดยตลอด เขามีส่วนสำคัญในการคว้าแชมป์ชุดเวดกับแช็คเป็นคนคอยเล่นเกมรับ ช่วยเสริมให้ทีมได้แชมป์ในปีนั้น หลังจากนั้นเนี่ยในยุคเวดเจมส์บอสเขาก็เป็นส่วนสำคัญทำให้ทีมได้แชมป์มาอีกสองครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่วงท้ายอาชีพละ เจ็ด ฤดูกาลหลัง เขาลงเล่นไม่เคยเกิน สิบเจ็ด นัด เขาเป็นส่วนสำคัญในทีม คอยอยู่นอกสนาม คอยปรับเคมีในทีม คอยสอนน้องๆ บอกน้องๆในสนามนอกสนาม เหมือนผู้เล่นและผู้ช่วยโค้ชในสนามนะครับฮาสเลมอาจจะไม่ได้เล่นเยอะแล้ว แต่ถ้าผลกระทบต่อทีมทำให้ทีมมีทีมที่ดี เคมีที่ดี ก็ต้องชื่นชมว่าเขาทำหน้าที่ตรงนี้ได้มาก นี่คือผู้เล่นที่แก่ที่สุดใน เอ็น บี เอ ฮาสเลม อายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ เอาล่ะครับ พอฟังอายุแล้วใครตกใจบ้างว่า เฮ้ย คนนี้แก่ขนาดนั้นแล้วหรอ คนนั้นเป็นขนาดนี้แล้วหรอ คอมเมนต์บอกกันนะครับ ว่าคุณชื่นชอบคนไหน
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ